ใช้ยังไงช่วยสะกดจู้อินให้เข้าใจง่าย จู้อินพินอิน แล้วก็เสียงที่จะสะกดคำในภาษาจีนนะคะ แผ่นแรกก็คือแผ่นตัวพยัญชนะสองสระเดี่ยวสามตัวผันเสียงก็คือจะเป็นสระเดี่ยวแล้วก็ใส่อินหยางสังชุยแล้วก็แผ่นที่สี่ก็คือแผ่นตัวสระผสมอ่ะเราลองมาสะกดกัน สะกดแผ่นแรกก่อนนะคะ สระเดี่ยวเอาวางทาบไป อันนี้ก็คือเสียงสามัญนะคะอืมอ่ะแปะไว้เอาปอปาปออังปังนะคะออกเสียงให้เลยนะคะ ปังในตรงนี้ แต่ว่าในส่วนของพินอินอาจจะยังไม่ได้เขียนวรรณยุกต์ให้นะคะ เพราะว่าตรงนี้ต้องไปโรงเรียนในส่วนของตัวสะกดพินอินนะคะ จิ๊กจูอินนี้นะคะ ชุดจิ๊กจูอินหนึ่งชุดจะมีทั้งหมดสี่แผ่น ใช้คู่กับในส่วนของบทเรียนนะคะเซตสัทธาอักษรก็คือรวมจูอินพินอินการสะกดแล้วก็การผันเสียงอ่ะอันนี้คือวิธีการอ่าน ต่อมาเราลองผันเสียงนะคะอ่ะปออาปาปออาปาหยางอินปาปออาปาฉางอินปาปออาปาชุยอินปาโอเค อันนี้ได้ละแผ่นที่สองเราผันเสียงไปละ ต่อมาเราเริ่ม advance มากขึ้นก็คือในส่วนของสระผสม สังเกตที่ให้อันนี้คือตัวพยัญชนะนี่คือสระเดี่ยว อันนี้คือตัว e u e เอาตัวสอง สองมีดอิโต้นี่กับตัว e u e มาผสมกันเกิดสระผสมอีกยี่สิบเสียงนะคะ ก็เป็นแผ่นนี้นะคะ e u แล้วก็ e นะคะเราลองผสมดูปอ e เอ ปีเห็นไหมคะพอ e e p แต่ถ้าจะใส่อินหยางสั่งชี่ก็ใส่ได้เลยนะคะคัดจีนเคอปุ้ย lineOA at สี่ห้าหก mbexu ชุดหนึ่งสี่แผ่นสามร้อยหกสิบบาทนะคะ สั่งก็ทักไปได้เลย สวัสดีค่ะ